สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับสุนัขสายพันธุ์อเมริกันลีโอพาร์ดฮาวด์กัน เพื่อนสี่ขาผู้ซื่อสัตย์และก็กระฉับกระเฉง อเมริกันลีโอพาร์ดฮาวด์เป็นหนึ่งในสายพันธุ์สุนัขครับที่มีลักษณะเฉพาะตัวและมีความน่าสนใจไม่น้อย โดยลวดลายและบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์ สุนัขพันธุ์นี้ไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้น แต่ยังมีความสามารถและก็ความฉลาดที่ทำให้มันเป็นเพื่อนคู่ใจที่ดีสำหรับครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการล่าสัตว์ครับ อเมริกันลีโอพาร์ดฮาวด์มีลักษณะเด่นที่ลายจุดบนตัวครับคล้ายกับลายของเสือดาว ซึ่งเป็นที่มาของชื่อพันธุ์นี้เลย ขนของมันนั้นมีหลายสี เช่น สีดำ สีแดง สีน้ำตาล และสีเหลือง ขนาดสุนัขพันธุ์นี้อยู่ในระดับกลางถึงใหญ่ โดยตัวผู้จะมีความสูงประมาณ 21-27 นิ้ว และตัวเมียจะมีความสูงประมาณ 20-25 นิ้ว น้ำหนักอยู่ระหว่าง 45-70 ปอนด์ ซึ่งทำให้มันนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงและก็สมดุลครับ อเมริกันลีโอพาร์ดฮาวด์เป็นสุนัขที่มีความกระฉับกระเฉง และก็ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง มันเป็นสุนัขที่มีพลังงานสูง และต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับ เพื่อรักษาสุขภาพที่ดี นอกจากนี้มันยังมีความฉลาดและง่ายต่อการฝึกฝน ทำให้มันเป็นสุนัขที่เหมาะสำหรับการล่าสัตว์ และการทำงานร่วมกับมนุษย์ครับ สุนัขพันธุ์นี้มีความจงรักภักดีและก็รักครอบครัว มันเป็นเพื่อนเล่นที่ดีสำหรับเด็กๆ และสามารถเข้ากับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้ดีครับ หากได้รับการฝึกฝนและเข้าสังคมตั้งแต่ยังเล็ก มันยังมีสัญชาตญาณในการปกป้องและเป็นยามที่ดี เนื่องจากมันนั้นมีความระมัดระวังต่อคนแปลกหน้าครับ การดูแลอเมริกันลีโอพาร์ดนั้นก็ไม่ยากเกินไป ขนของมันนั้นค่อนข้างสั้น และไม่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษนัก การแปรงขนสัปดาห์ละครั้งจะช่วยให้ขนของมันนั้นดูดีแล้วก็สุขภาพดีครับ อย่างไรก็ตาม การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับสุนัขพันธุ์นี้ การพาไปเดินเล่น เล่นเกม หรือว่าออกกำลังกายแบบอื่นๆ จะช่วยให้มันนั้นมีสุขภาพที่ดีและก็มีความสุขครับ ในเรื่องของอาหาร ควรให้อาหารที่มีคุณภาพสูง และเหมาะสมกับความต้องการของมัน เพื่อให้มันได้รับสารอาหารที่เพียงพอและมีสุขภาพที่ดีครับ การตรวจสุขภาพประจำปี และการฉีดวัคซีนตามกำหนด จะช่วยป้องกันโรคและก็รักษาสุขภาพของมันได้ดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับอเมริกันลีโอพาร์ดฮาวด์ เขานั้นเป็นสุนัขที่มีความสามารถ และก็มีบุคลิกที่น่ารัก มันเป็นเพื่อนที่ดี และเป็นสมาชิกครอบครัวที่ยอดเยี่ยม โดยการดูแลที่เหมาะสมและการให้ความรัก อเมริกันลีโอพาร์ดฮาวด์จะเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์และเต็มไปด้วยความรักสำหรับคุณและก็ครอบครัวของคุณอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ